สวัสดีค่ะชาวธาตุลมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณนะคะ ในช่วงวันที่1ถึง15กรกฎาคมปี 2566 นี้ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะจะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลย พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณเปิดเอาไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะความรักของคุณน่ะ จะหวานหอมมากๆเลยนะคะคือแบบ เป็นความรักที่โรแมนติก ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะ ความรักของคุณนะ พูดในกรณีที่ความสัมพันธ์ มีการเริ่มต้นกันไปแล้วนะคะคุณจะมีความสุข กับความรักครั้งนี้มากๆนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่า ของคุณกลับมาในความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งก็ได้หรือว่าเขาเป็น คนในอดีตชาติของคุณก็ได้นะขึ้นไพ่6ถ้วยนะคะเนาะในช่วงนี้มีความสุขมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันแล้วก็ คนคนนี้เขาก็จะดู จริงจังกับคุณมากขึ้น เขาอาจจะพาคุณไปเจอครอบครัวนะคะชัดเจนกับคุณมากขึ้น ใช่อย่างที่บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาคืนดีกันแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กันก็ได้แต่ทีนี้นะคะ ในบางท่านนะคะในบางกรณีก็ขึ้นมาว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ นะ ไม่เติบโตสักทีนะคะ เขาไม่ชัดเจนกับคุณสักทีเนี่ยนกมองว่า คือถึงเวลาแล้วนะที่คุณก็อาจจะ เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้เองนะคะ เป็นไปได้เพราะตัวคุณเองคุณก็ อยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็จริงจังแล้วนะคะอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะ แต่ว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ความรักกำลังดีเลยนะคะแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหานะคะในเรื่องของการที่เขาไม่ชัดเจนเนี่ยนกมองว่า ความรักครั้งนี้เขาจะแบบดูแลคุณอย่างดีจะจริงจังกับคุณจะชัดเจนนะคะแล้วก็ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะหรือว่า เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเพราะฉะนั้นนกมองว่า ขึ้นไพ่ เดทเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ พลังงานคนเก่าๆแหละนะอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนเก่ากลับมาดีกันก็ได้เนาะพลังงานของคุณและเขาแต่ถ้าไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่เนี่ย บางคนนะคะในความสัมพันธ์ก็จะมีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามามีผล ในความสัมพันธ์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถึงจุดสิ้นสุดที่เขาจะไม่ไป เกี่ยวข้องกับคนเก่าของเขาแล้วแหละนะคะ ก็คือคุณและเขาเนี่ยได้ ดำเนินความสัมพันธ์สถานการณ์นี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะนกมองว่า เขาก็รู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะจบ สิ้นกับคนเก่าๆของเขานะคะที่มีผลกับความสัมพันธ์อย่าง จบจริงๆอ่ะอย่างสิ้นสุดกันไปเลยอ่ะนะประมาณนั้น มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ ขึ้นไพ่3ดาบเห็นไหมเนี่ยมีจริงๆนะการปลดปล่อยบุคคลที่3นะคะ คือถ้าเขามีคนเก่ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ คนเก่าๆของเขาอาจจะต้องคือไปอ่ะ คือหลุดพ้นนะคะคุณและเขาก็จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ กันทั้งคู่เนาะแล้วก็คนที่แบบว่าเขาไม่ชัดเจนกับเราหรือทำร้ายจิตใจเราคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงเวลาเช่นกันนะคะที่คุณอาจจะจบความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวคุณเอง เนี่ยเห็นไหมนกมองว่าจะเป็นพลังงานที่มีบุคคลที่3เข้ามามีผลในความสัมพันธ์มากกว่า คนคนนี้เขาจะ ปลดปล่อยทุกอย่าง ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรักครั้งนี้เพื่อมาโฟกัสความสัมพันธ์นี้นะคะการจริงจังความชัดเจนนะคะการสม่ำเสมอจะเกิดขึ้นกับความรักของคุณดูสิว้าวดีมากเลยอ่ะ คุณไพ่ Justice กับ The Hierophant นะคะความจริงจังความชัดเจนคุณจะได้รับแล้วนะคะสิ่งที่คุณ รู้สึกว่ามันไม่เคลียร์หรือว่าคุณ ปรารถนานะคะที่จะให้ทุกอย่างที่มันคลุมเครือให้มันจบลงไปซะปัญหาสถานการณ์ก็ได้นะสิ่งต่างๆที่คุณรอคอยคุณจะสมหวังนะคะนะอย่างที่บอกว่าถ้าเขามีเรื่องของคนเก่าๆอ่ะก็คงจะ สิ้นสุดกันแล้วแหละแล้วก็เขาก็จะชัดเจนกับคุณมากๆแล้วก็ให้เกียรติคุณนะคะ โอ้โหหนึ่งไม้เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบ เต็มรูปแบบโดยที่ไม่มีพลังงานของคนเก่าๆอีกเลยนะคะ มีราศีพฤษภนะคะชาวราศีตุลเนาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การตรวจตราก็ได้เป็นที่ปรึกษานะคะเป็นคนที่คนให้เกียรติให้ความเคารพนับถือก็ได้นะคะคุณหรือเขานะ ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายรักษาความยุติธรรมหรือว่าเป็น ราชการก็ได้คนคนนี้ ขอดูค่ะว่าเขาจะโอ้โห ไพ่ใบนี้คือแบบฮอตมากขอปิดก่อนนะคะ คุณจะเป็นความรักที่แบบว่าโอ้โหคลั่งไคล้กันมากเนาะ คลั่งไคล้กันมาก เป็นความรักที่เร่าร้อนหัวใจมากๆถ้าคนคนนี้คุณและเขาเป็นคนเก่าของกันและกันนะการกลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจนกับคุณเลย ชัดเจนให้เกียรตินะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดต่อกันมากๆจะเป็นความรักที่กลับมาแล้วดีกว่าเดิมนะคะ เนาะ จะคลั่งไคล้กันมากเลยนะขึ้น Devil ธาตุ Devil ราศีมังกรนะคะขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะคนคนนี้9เหรียญ6ถ้วยเห็นไหม พลังงานของคนเก่าเนาะ คนเก่าเนี่ยจะกลับมานะ คนที่คุณยังรักยังรอมีโอกาสกลับมาสูงค่ะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว คนคนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณนะคะเพราะว่านกเห็นพลังงานของ King of Swords ขึ้นมานะคะการตัดสินใจก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยู่ในสถานะของคนคุยเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือบางท่านบางคนน่ะเป็นรักต่างวัยนะคะ เหมือนดูใจกันมานานแล้วนะถึงเวลาแล้วเขาก็จะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณน่ะ หรือบางคนอย่างที่บอกว่ามีคนเก่าๆเข้ามามีผลในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่คืบหน้าก็ เขาก็ตัดชัดเจนไปเลยเหมือนกันนะ บางคนเป็นคนเก่ากลับมาคุยกันเนี่ยอาจจะคุยกันแล้วมันไม่ชัดเจนสักทีว่าสรุปคือเราจะกลับมา คบกันไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยก็ชัดเจนไปเลยว่าจะคบหรือไม่คบนะคะก็จะมีประมาณนั้นนะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็ยังคิดถึงคุณรักคุณนะคะ ยังรอแต่คุณแล้วก็ยัง อยากที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณอยากจริงจังชัดเจนกับคุณนะคะคนเก่า ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์คนคนนี้นะคะความสัมพันธ์อาจจะคุยกันมานานแล้วนะคะหรือถ้าคุณกำลังเริ่มต้นคุยกันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะสำหรับคนคนนี้แต่สุดท้ายนะ เขาก็พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะเขาก็เลือกคุณเป็น คู่ชีวิตของเขาเขาอยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะเนี่ยนะสิ่งที่เขาเคยสัญญากับคุณเขาก็จะทำให้ คือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะอยู่คนเดียวแล้วไม่อยากที่จะโดดเดี่ยวแล้วนะคะเขาอยากที่จะมีคู่อยากที่จะมีความรักเนาะเขาโดดเดี่ยวมานานละ แล้วก็ตอนนี้เขามาเจอคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณคือความรักที่เขา รอคอยมาเสมอ เพราะฉะนั้นเขาเลือกคุณนะคะเขาตัดสินใจที่จะ ขอความชัดเจนกับคุณหรือให้ความชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะนะมีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาเนาะ มาดูกันค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะ ขึ้นไพ่เดทนะคะ ราศีเมษ ราศีพิจิก The Fool คนเก่าได้กลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยนะคะ อาจจะห่างหายกันไปนานนะ เงียบนิ่งกันไปนาน แล้วเขาก็เหมือนกับเขาส่องชีวิตคุณนะคะ อยากรู้ชีวิตของคุณมานานแล้ว เขาก็ อาจจะไปใช้ชีวิตของเขานะคะ ไปทำงาน ไป ทำเป้าหมายของในชีวิตของเขาให้ประสบความสำเร็จ แล้วเขาค่อยกลับมาก็ได้นะคะ คนคนนี้ แต่นกมองว่าคนเก่าเนี่ยมีการตัดสินใจที่ จะ กลับเข้ามาแล้วนะคะ ในตอนนี้นะ คือเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเอง ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ถ้าเป็นพลังงานของคนปัจจุบันเลยเนี่ยเนาะ คนปัจจุบันเลยเนี่ย อย่างที่บอกนะ นกมองว่าต่อให้เขามีคนเก่าเข้ามาแบบมีผลในชีวิตอะไรของเขาอะมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะเคลียร์ตัวเองอย่างชัดเจนนะ King of Swords เนี่ย ตัดสินใจไปเลยค่ะว่าถ้าเกิดเขาไม่สนใจหรือไม่ต้องการความสัมพันธ์เก่าแล้วจริงๆก็คือมีการจบ แล้วก็มาโฟกัสที่คุณเขา พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะนะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะ ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกจัดการแล้วก็เคลียร์แล้วก็แก้ไขนะคะ King of Swords ขึ้นมา King ถือถ้วย7ถ้วยนะคะ2ไม้7ดาบ เขาจะไม่ลังเลหรือสงสัยอะไรต่อไปแล้วนะคะ กับความรักครั้งนี้เขาเลือกแล้วก็ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะว่าเขารักคุณ เขาปรารถนาคุณ9ไม้ นั่นแหละถ้าเป็นคนเก่าก็เหมือนกันนะไม่ลังเลที่จะติดต่อคุณมาหรือว่า ไม่รออีกต่อไปก็จะมีการ take action เกิดขึ้นคือตัวเขาเองก็กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นไปนะคะกลัวที่จะเสียคุณไปเขาก็จะกลับมานะ มาดูกันค่ะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ คลิปคนโสดนกจะทำแยกอีกต่างหากนะคะหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวรอชมกันนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับคุณบ้างคะ The Chariot การเดินหน้านะคะการเดินหน้าความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังแล้วก็เต็มรูปแบบ คุณและเขาอาจจะ มีสีผิวที่แตกต่างกันหรือคนคนนี้จะเป็น นักเดินทางก็ได้เป็นชาวต่างชาติเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ ชอบความเร็วนะคะรักสุขภาพก็ได้นะคนคนนี้ขึ้นไพ่เด็กดาบค่ะคนที่เด็กกว่าคุณชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ The Moon ไพ่แนะนำคุณว่าอย่างไร8 ดาบ ถ้าคุณไปเจอกับคนที่เขา กังวลในเรื่องของความรักครั้งใหม่นะคะสับสนในตัวเองนะคะหรือกลัวที่จะรักมีกำแพงที่สูงนะคะคนคนนี้สุดท้ายแล้วเขาก็ ตัดสินใจได้แล้วนะว่าเขารักคุณเดินพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณแล้วหรือว่าเขาอาจจะกังวลกับอุปสรรคปัญหาที่มีในความสัมพันธ์ก็ได้นะเพราะว่าบางคนน่ะ อาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างนะคะระยะทางก็ได้ที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะ ขึ้นไพ่ The Hierophant ไพ่บอกว่าโทษทีค่ะไม่ใช่ The High Priestess นะคะก็คือ คุณจะมีเซนส์ที่ดีแล้วก็แม่นยำชัดเจนนะคะขอให้เชื่อในเซนส์ของคุณว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่านี่ขึ้นไพ่สองถ้วยใช่เลยนะคะ นะ ดูนะคะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบใดถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ที่เขา ดูแล้วนะคะไม่ชัดเจนกับเราแน่เลยนะคะ หรือเป็นไปไม่ได้แน่เลยเนี่ย เซนส์ของคุณจะบอกคุณเองคุณตัดสินใจได้เลยนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีเจตจำนงอิสระที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้นะ แต่ถ้าคนคนนี้คุณรู้สึกว่าแน่นอนเขา รักเราแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับเรา เราก็เดินหน้าต่อได้ด้วยเช่นกันนะคะเนาะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังเจอกับความรักที่ดีงามกันทุกคนเลยนะคะสำหรับ ชาวธาตุลมเนาะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังใครสนใจนะคะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเนี่ย แอดไลน์มาได้เลยนะคะตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะก็จะได้พลังงานของเราเองพลังงานที่มันแม่นยำมากขึ้นเนาะแล้วก็ฝากหินสวยงามด้วยนะคะหินที่เสริมความรักนะคะทำให้ความรักของคุณง่ายขึ้นนะยังไงก็ติดต่อเรามาค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ